สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับ Kouichi-kun Channel กับรายเกมเศรษฐีประจำอีเวนต์วันที่เท่าไหร่เอ่ย สิบสอง พฤษภานะฮะ เอาละ โอ้ดาร์เทพีดาร์เทพีสกูลนะ โอ้โหเยีย เก็บแค่ A นะ ดู จะยากหรือง่ายแล้วเนี่ย เอาล่ะ ไงก็ใกล้ถึงปิดเทอมใกล้ถึงเปิดเทอมแล้วเนาะ ไงก็เตรียมตัวให้พร้อมล่ะทุกคน เอาล่ะ ไปดูอีเวนต์กัน อืมแลก เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคฮะ นี่ฮะ โอ้ว่ะ ดาร์กเทพิสกูด้วย เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของนางกันนะฮะ เมื่อสร้างกิ่ง เมื่อสร้างสิ่งก่อสร้างโอกาส สามสิบห้า ซื้อต่อพื้นที่ โอ้ เยอะมาก แล้วก็ เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบสาม อัปเกรดสิ่งก่อสร้างเพิ่มอีกหนึ่งหลัง เราพร้อมขับทางคูณสองด้วย กำเน็ตหลุดอีก แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์พักนี้ของผมมันค่อนข้างแหลกนิดนึงนะ แหลกและเน็ตก็กระตุกด้วย เอาล่ะ อีเวนต์นะฮะ ก็นี่ฮะ ประมาณนี้เลย แล้วก็มี buff หกสิบเซนกักขังเนาะ แต่อีเวนต์นี้ได้สองร้อยเพชรนะ เพราะมา เพราะว่าเราเก็บ A แล้วถ้าเก็บครบก็ได้เป็น S บวกเลย แล้วก็พวกแพ็กการ์ดลุ้น ก็จะรวมไปถึงตัวละคร โหดๆสายล้มละลาย victory นะ นี่ฮะ ที่ให้เก็บ มีจรวด เชื้อเพลิง รองเท้า แล้วก็ปีก แล้วก็พวกแพ็กการ์ดพิเศษเนี่ยแบบ victory เฮ้ย victory โอ้ ไปทั่วละ ท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็ล้มละลาย อ๋อ นี่ไง สามารถหาวัตถุดิบได้แบบชนะแบบลายนะ แต่ยังไม่อะ แต่เราไม่อะ เรามีงบอยู่เท่านี้เนาะ ก็ตามยถากรรมแล้วกัน แล้วก็มี festival ด้วย สะสมเพื่อแลกเปลี่ยน อืม รับพันเพชรกับหมื่นทอง โอเคป่ะ เราผู้ภาพทำเพลง สุ่มเลย โอ้ย เดี๋ยวสิ เราต้องใช้สูตรของเราก่อน ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ โอเคไป ความเชื่อส่วนบุคคล โอ้โห มาถึงได้ปีกเลยฮะ เพชร รองเท้า โอ้โห โอเคฮะ <laughs> เราไปดูกันก่อนเลย แหม เปิดประเด็นมาได้อย่างดี ปีก รองเท้าฮะ โอเค ไปต่อ คราวนี้ใช้เพชรนะฮะ รองเท้าอีกแล้ว รู้สึกเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงจรวดจะหายากอยู่นะเนี่ย อืม กี่เพชรแล้ววะเนี่ย อือหือ หมดไปละ รู้สึกว่าเราจะเริ่มรู้แล้วนะว่าอันไหนหายาก น่าจะเชื้อเพลิงจรวดนี่แหละ เพราะว่าเท่าที่สุ่มดูนะไม่ค่อยได้เลย นะ ไม่สินานๆทีจะโผล่มาที เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ได้รองเท้ามาสองเนี่ย เหลือเชื้อเพลิงกับ อะไรเนี่ย จรวด โอ้โห เนี่ย ตามไป โอ้โห มาม่าอีกแล้ว ปีก อ๋อ เราก็สามารถเอาไปสุ่มได้นะ ถ้าเกิดเราได้ซ้ำเยอะ ปีกอะ รองเท้าอีกแล้ว โอ้ย ได้แต่ทอง โอ้ย มาม่า อืม เหลือร้อยละ แตงโม ว้าย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน ไปอีกแล้ว อ่ะ เชื้อเพลิงมาที <laughs> โอ้ย เหลือสุดท้ายพอดี กำ โอ้ เชิด อ่า ได้กลับคืนมา ห้าสิบห้า เนาะ ขาดอันเดียวฮะ อีกแล้วจ้า อะไรเนี่ย การ์ดเอสเนี่ย อ๋อ เปิดลูกบาศก์เนาะ นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ของรางวัล เปิดพวกนี้กัน กว่าจะสุ่มได้ รู้สึกว่าได้ซ้ำมาเยอะเลยอะ ได้แบบก็ได้มาสองอันติดอย่างเงี้ย อ่ากดกดไม่ติดกรรมเนี่ย คราวนี้เหลือจรวด <laughs> เหลือจรวดอย่างเดียวนะฮะ โอ้ได้แพ็กการล้มละลายด้วยแฮะ มีทั้งหมดล้มละลายอ๋อมีสี่อัน มันใช้ทั้งหมดกี่อันนะสามอันหรือสี่อันปะเนี่ย ใช้หมดสามอันเนาะกดไป โจ๊ะ ฮึบ ปาติโถ แล้วก็ท่องเที่ยว มา ฮึบ เออ ได้แต่เอส ก็เท่าที่เห็นนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะโอเคเราจะเอาให้หมดตัวเลยหมดตัวเลยแล้วกันไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วอะ อีกห้ารอบไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยฮะ ก็เหลือห้าเพชร ก็หมดตัวฮะหมดตัวจังหวะนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเพชรมันก็เลยมีน้อย ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะฮะ อืมโอเคครับ ไงก็ก็ต้องตัดสินกันแบบชนะลายแล้วเดี๋ยวผม ได้หรือไม่ได้ยังไงก็อีเวนต์หน้าก็จะเห็นเองแล้วฮะ โอเคครับไงก็ เท่าที่เห็นนะสี่ร้อยเพชรก็ได้เท่าประมาณเท่านี้แหละ ไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าอยากผมเห็นผมเจ๊งอีกก็ Subscribe เยอะๆนะฮะ ไงก็ขอขอบคุณนะครับที่มาติดตามแล้วก็ ดูชมนะฮะบ๊ายบาย